ครับสวัสดีครับมื้อนี้เนาะครับผมก็ยืนอยู่ตลาดพรมบุตรเนาะครับหรือตลาดบ้านหนองแก่เนาะ ก็เป็นเสาร์วันที่สิบสาม วันเสาร์เนาะครับเดือนพฤศจิกายนมื้อนี้ก็เปิดตลาดมื้อแรกครับหลังจากปิดไปดนเนาะครับเนาะจังไดก็ฝากท่านติดตามฝากท่านเบิ้งเนาะ มื้อนี้ก็มี งัวมาหลายงัวมาหลายนี่พ่อค้างัวเบิ้งบรรยากาศก่อนเนาะ เบิ้งบรรยากาศงัวนี่งัวหลายครับมื้อนี้ เสียงอาจสิบ่ชัดจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้จังใดก็ได้ นี่งัวหลายครับงัวมาเบิ่งงัว โอ้นี่สามตัวครับนี่สามตัว งัวใส่เนาะครับนี่
ไอ้ว่าอยู่มาจากเชียงขวัญ
มาเชียงขวัญบ่ครับ จักตัวมามื้อนี้ครับ มาสองตัว โอ้อันนี้งัวงัวแม่งัวแม่เหมือนเนาะ งัวแม่เนาะครับเนาะเชียงขวัญอยู่บ้านไหนครับเชียงขวัญ
บ้านไผ่มุมน
โอ้ห้อยหยังครับ
ห้อยงา
อันโอ้ห้อยงาตัวนี้ก็ งัว จักปีแล้วครับนี่มูนี่
เขาสองปีเลยครับ
เขาสองปีนี่เปิดไปแล้วมันไหนครับตัวแดงนี่
ตัวนี้เศร้าเก้า
เศร้าเก้าตัวนั่นแหละครับ
สามสอง
สามสองขอเบอร์นะครับขอเบอร์ห้ามีอันห้ายั่งเนาะห้ายั่ง
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ครับผมงัวอยู่เชียงขวัญเนาะครับบริการส่งนั่นนี่เนาะ โอเคขอบคุณครับนี่ ต้องเบิ่งนะครับ งัว งัวแม่ ลองไปเบิ่งตัวอื่นครับมื้อนี้มีทั้งงัวแดงเลยครับพี่น้องครับงัวแดงนั่งนั่นมื้อนี้งัวแดงหลาย นี่งัวแดงหลายครับมื้อนี้หลาย นี่งัวหลายเข้ามาหลายตัวเดี๋ยวเฮาไปย่างเบิ่งกันตัวใดพ่อตัวใดงาม โอ้นี่พอพันครับ นี่พอพัน นี่พอพัน โอ้เป็นงัวงามเนาะครับงัวแม่ แดงครับเนาะตัวนี้
ครับผม
มาแม่ลูกบ่ครับมื้อนี้
ลูกครับ
เปิดไว้เท่าใดเนาะครับเปิด
เปิดไปสิบเก้าครับ
สิบเก้าแยก
บ่แยกครับ
บ่แยกงัวอยู่ไสครับนี่
อยู่กับมาลาใส่กาฬสินธุ์ครับ
โอ้กับมาล่าใส
แม่ท้องที่หกแปดเอง
โอ้ประมาณตีเดี๋ยวนี้ก็กำลังติดอยู่ที่
ครับแม่
สี่เดือนอันนี้ลูกไผครับตัวน้อย
สติงเล่ครับ
สติงเล่
ครับผม
อันห้อยยังครับ
ไม่มีครับ
อันฝากเบอร์ไว้เนี่ยหายังเนาะหายัง
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์
แปดศูนย์สี่หก
แปดศูนย์สี่หก
ครับผม
ครับผมหัวอยู่กับมาลาใสบริการส่งเนาะร้อยโลคือวานนี่เนาะ โอ้นี่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ครับอีหลีได้ครับบ่แม่นน้อยๆครับ แม่ใหญ่ครับเปิดสิบเก้าครับคู่นี่แม่ติดท้องตอนนี้กับผสมเอาไว้สี่เดือนแล้ว ปุ่นลูกครับลูก โอ้ลูกงามแดงดีครับถือแดดแดงแดงตาใน อันขออนุญาตนะครับ โอ้ตัวเนียนง้อแม่เนาะ แม่วะ ง้อแม่เปิดเท่าไหร่ครับ
สองครับ แสนสองครับ
แสนสองแสนสอง งัวกับมาล่าใสคือเก่านะครับเนาะติดต่อเบอร์โทรเมื่อกี้ละครับตัวใหญ่สูงประมาณเท่าใดก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอยู่ได้เนาะนี่ ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบครับนี่ งัวจักปีละครับ
ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายดักให้เบิ่งเนาะ
เกมสาม
เคสสามหนึ่งติดลูกยักเทือไหมครับ
ยังครับยัง
ยังบ่ทันติดเนาะผู้ใดเอาไปก็ไปเฮ็ดแม่พันธุ์แม่ฟาร์มเนาะครับเนาะ ไปเฮ็ดโอ้ผุ่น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 เบิ่งบั้นท้ายครับเบิ่งข้างหลังครับ เบิ่งหางเอาเดี๋ยวท้ายหางให้เบิ่งเยอะหน่อยโอ้อย่าเฝ้าข้างหลัง สีดีครับแองถึกแดดแองเข้มตาใน โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ปุ่นโอ้มันหนึ่งว่าหลายครับได้พี่น้องบ่แม่นธรรมดาครับ สองตัวนี่หาสิบหาพนาเพิ่นว่านี่ ท้องตัวละสามเดือนนี่ท้องกับมีลูกป่ะ มีใบมีหลอดเนาะครับเนาะ ลูกหยังครับ
เส้นสติงเล่ครับเส้น
โอ้สติงเล่ครับแจ็คพอตร้อยล้านเอาก็ลองติดต่อเพิ่นหน่อย ผู้ใดสนใจครับฝากฝากฝากติดตามโอ้งัวกำลังมาหลายครับคุณ อันนี้แม่ เปิดไว้ไลฟ์อันใดครับตัวนี้
ไปหนึ่งแสนสี่หมื่นค่ะ
แสนสี่งัวจักปีแล้วครับ
อันพ่อนี่มาเป็นตัวที่สองค่ะ
โอ้
หาเดือน
ท้องหาเดือนตอนนี้ลูกสมยังไว้เนาะครับ
เคฟสามเอเคฟหกแปด
เกณฑ์หกแปดเนาะครับเนาะงัวอยู่ไสครับนี่
อยู่อ่ะอำเภอเมืองเลยค่ะ
โอ้ละเอียดมีเบอร์บ่ครับหายังอยู่เนาะ
ครับ เอาสำหรับโชเฟอร์รถที่จอดที่ท้ายนั่นน่ะ
อยู่ไสก่อน
นะครับ เอาขั้นไหนลงแล้วเครื่องดอก
ทองหลักฟาร์มเมืองละเอียดเนาะครับเนาะสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะ
เอามอง
มีเบอร์บ่ครับฝากเบอร์นะ
เบอร์ครับลงไปทางด้านล่างเด้อ
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
หน้ากันทุกท่านอยู่
เก้าหกสาม ศูนย์หนึ่งหกแปดโอ้งัวใหญ่ครับงัวใหญ่ครับอีหลี
เอาใจเย็นครับใจเย็นเด้อ เออเขาท่าแล้วพี่น้องจะไปขายกล้วยทั้งรถขายกล้วยทั้งรถเด้อให้เอาลงกันทุกขั้นครับ
ลูกยังครับนี่ ตัวนี้ งัวเฮานี่แหละเนาะงัวสายงัวหยังนี่เนาะครับสูงนี่ครับนี่ร้อยห้าสิบกว่าบุญละตัวนี้ร้อยห้าสิบเจ็ดพะนะครับ
เอาลงแล้วครับขั้นก็ออกทยอยออกเรื่อยๆครับ
คุณ
เอาเอาลงครับเอาลงเด้อเอาลงกันทุกขั้นครับลงแล้วก็เคลื่อนให้เพิ่นลงน้ำ
เบิ่งโครงสร้าง ผู้ใดอยากได้งัวแม่พันธุ์โครงสร้างเนาะครับเนาะก็ฝากไว้
อ่าสำหรับรถหกล้อครับรถหกล้อเด้อ
นี่เบิ่งลึงเบิ่งลึง ลึงข้างหลังเนาะครับเนาะ
เอาประกาศเป็นรอบที่สองครับ
เบิ่งลึงเบิ่งดากเนาะครับเนาะ
จอดที่ทางด้านทิศเหนือด้านหลังครับ เอาขอความกรุณา
โอ้ลองมาเบิ่งเนาะครับบัดนี้มือนี้งัวหลายครับครับคุณมาจักว่าจักหม่อง หลายขนาดคุณนะครับลองเบิ่งโอ้คู่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
คู่นี้บ่ครับ เปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นบาทครับ
เจ็ดหมื่นบาท
ครับ
งัวจักเดือนครับ
ว่าว่าส้นปีนี่แหละครับ
งัวส้นปีนี้เนาะ ลูกยังครับ
ลูกตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ลูกกาเลนหกแปดครับ
เค เอ สามหนึ่งกับ เค เอ หกแปดเนาะครับเนาะมีหลอดมีใบ
ครับผมครับผม เรียบร้อยครับ
งัวอยู่ไสครับ
ว่าอยู่มหาชนะชัยครับ
มหาชนะชัยอ่อนขอเบอร์นะครับฝากเบอร์ห้ายังอยู่เหมือนนี้
ศูนย์ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งโบแมนหนึ่งสาม
หนึ่งสาม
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 ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ครับผม
นี่เนาะครับเนาะผู้ใดมาโอ้งัวงามนี่ครับนี่แม่งามนี่เดี๋ยวผมไทยโค้งสั่งให้เบิ่งเนาะว่ามหาชนะชัยเพิ่นกับทรงตามกติกาเขานี่ละ เอามีปัญหาครับคุณงัวโค้งสั่งครับนี่ สามหนึ่งกับหกแปดครับลูกมีหลอดมีใบครบเนาะครับเนาะผู้ใดที่เอาเนาะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ติดต่อไปให้ คุณงัวหลายงัวหลายมันนี่หลายคักยางบ่มีหอดหม่องยางครับงัว หลายครับคุณ ตัวผู้ครับตัวผู้ ตัวผู้ทั้งคู่เนาะครับตอนนี้ตัวผู้ทั้งคู่ถ้าผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ อ่าอยากเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปจังหน่อยโอ้คุณเห็นตัวคุณ บอกผูใหญ่นี่ หาผู้ใดเอาไปคุ้มฝูง โอ้บอกผูใหญ่นี่เปิดไว้หลายปานใดครับ
เปิดไปสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่งวดจักปีครับนี่
งัวกะสี่สองปีครึ่งนี่ละ
งวดสองปีเนาะ มี ลูกไผครับนี่
เจ้าก็ลูกไผ่ละไอ้ซื้อมา
เต้เบิ่งโค้งสั่งเอาเนาะ
เออเพิ่มความสั่งเอา
เอาเบิ่งโค้งสั่งครับเบิ่งโค้งสั่งฝุ่นเบิ่งลึงครับเบิ่งลึง
เรื่องมันดีหรอก
เบิ่งลึงเบิ่งหางหาผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมอันห้อยยังครับ
ห้อยสาท่องสา
อยู่ไสครับ
อยู่จังหัน
อยู่จังหารโอ้ฝากเบอร์นะครับหายังอยู่
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
แปดสี่สองเก้า
แปดสี่สองเก้าครับขอบคุณครับ
ที่ผมมาเว้านำแต่ขายไม่ได้ขายมันกับมวนตัว
แมนแมนแมน <laughs> โอ้งัวอะไรครับ
ขายให้นะ
โอ้ เอา อันนี้เลือดเท่าไหร่ครับ
โอ้ยจับเออซื้อมาคือกัน
หรือว่าเบิ้งเอาเบิ้งโค้งสั่งเอาแล้วเนาะ
เออ
โอ้ฝากเบอร์นะครับ
ว่าว่าซื้อมา
งัวอยู่ใส่บุญนี่
ตีสมเด็จ
สีสมเด็จโอ้ห้อยยังครับ
หอยทุน
อันฝากเบอร์นะครับห้ายังอยู่เหมือนนี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ห้าสี่ห้าเก้า
ห้าสี่ห้าเก้านี่หาผู้ใดอยากได้เนาะครับเล็กกระทัดรัดเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันนะครับโทรมาถามเพิ่นต่อรองเพิ่นได้ครับ ผู้ใดสนใจผู้ใดสนใจนี่ครับตัวนี้ล่ะครับเอาลองเบิงลองเบิงมาหามาเลือกกันเบิงครับอันงัวขาวนี่ เปิดไว้แล้วปันไดครับ
เปิดไปครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วตีได้กันเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้ มัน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  โอ้ยปุ่นตัวลาย ตัวลายตัวลายครับตัวลาย ตัวนี้ ของ
ของผมนะครับ
โอ้แม่นบ่ครับลูกไผครับนี่
โอ้บักไหนเลี้ยวกับผมจัง
เต้งัวผูเนาะครับเนาะ โอ้สูงประมาณจักร้อยสี่สิบได้บ่นี่ถึงบ่
ถึงกี่ดอก
ร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะโอ้งัวอยู่ไสครับ
ง้ออยู่บนท้องครับพี่
อยู่บนท้องอันห้อยหยังครับ
เอ่อห้อยซ้ายกันเลยครับ
ห้อยสาย
ครับ
ฝากเบอร์นะครับหายังอยู่
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
แปดศูนย์สอง
แปดศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ครับขอบคุณครับนี่เบิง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 งัวเบิงโค้งสร้างเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
เบิงโค้งสร้างโอ้ งามงามงามสีแดงเม็ดบักขามเลยนี่ แดงจี๊ดจ๊าดนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งคู่กัน อ้าว่าเป็นคู่กันตัวนี้เปิดไว้ไลฟ์ปันได้ครับ
สามสิบห้าพี่
สามสิบห้าตีงัวอยู่ไสครับนี่
ว่าจะละเอียด
งัวอยู่เลยเอ็ดอยู่ อันแถวเฮานี่เนาะครับเนาะ
แอนครับ
งัวจักปีแล้วนี่ครับ
ว่าปีกว่าแหละครับ
งัวปีกลัวเปิดไว้สามสิบห้า อืม เดี๋ยวเพิ่นกำลังอันเว้ากันเว้าราคากันอยู่เนาะครับเนาะสิถามราคาเพิ่นอยู่ดอก ก็สิถามเบอร์เพิ่นอยู่ดอก อันฝากเบอร์นะครับฝากเบอร์นะ
ศูนย์หกหนึ่งสามสามเก้าห้าเจ็ดสามเจ็ดครับ
ศูนย์หกหนึ่งสามสามเก้าห้าเจ็ดสามเจ็ดเนาะครับเนาะห้อยหยังครับ
ห้อยใจ
คุณลองเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะบรรยากาศโอ้ย งัวปุ่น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 มีโตงามๆอยู่เด้ผมย่างไปเห็นอยู่โตหนึ่งอยู่ แต่ว่าบ่ท่านเข้าไปได้ตอนนี้ ย่างไปก็งัวหลายครับตอนนี้ตำงัวพุ่นละย่างปวดพว ย่างไปนี่ตำงัวเลยละตอนนี้หลายครับ หาเบิ่งโอ้นี่แม่ตัวหนึ่งครับ ติดโบสถ์จักหน่อยพร้อม พุ่น เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเบิ่งบรรยากาศกันไปก่อนตอนนี้
อ่าวงบรรยากาศ
เบิ่งบรรยากาศก่อนโอ้ โอ้ เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นของห้อยบ่ครับนี่
บ่บ่บ่คุณให้
นี่โอ้ตัวนี้ งัวยักเดือนครับนี่จักปียักปี
ง้อมันปีเท่าใดละปีเศษๆนี่แหละปีเดือนเจ็ดปีหน้ามันยังสิทบ
โอ้แดงแดงแดงดีอยู่เนาะแดงดีลูกไผครับ
บวกสองนะ ฮะ
ลูกไผนี่ตัวนี้
บ่บ่ฮู้คือกัน
โมโหเปิดไปแล้วปันไดครับ
อ่ะเปิดไว้ห้าสิบ
ห้าสิบงัวอยู่ไสครับ
ง้ออยู่จังหันนี่ล่ะ
โอ้จังหารฝากเบอร์นะครับ
แม่น ฮะ
ฝากเบอร์ในห้ายังอยู่
เอาเบอร์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
สองเจ็ดเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดเจ็ดศูนย์
อ่า
โอ้ อันห้อยยังครับ
ห้อยห้อยสมาน
โอเคขอบคุณครับครับเหลียวมาสองตัวนี้งามครับเพิ่นเอามาสามตัวแล้วนี่เบิ้งของเพิ่นนี่ ว่ามันสามตัวพุ่นละ งามงาม นี่ตัวใหญ่ครับสูงหนาสิตกร้อยห้าสิบกว่าละร้อยห้าสิบหกร้อยห้าสิบเจ็ดได้แล้วนี่ครับมาหาบ่ครับ โอ้ง่วงงามง่วงงามเปิดไว้แล้วอันใดครับตัวนี้ ฮะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นตัวนี้ละครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าโอ้ง่วงอยู่มาหาเนาะครับตัวนี้ไลฟ์อันใดบุครับ เก้าหมื่นโอ้ง่ว ง่วโค้งสร้างดีโอ้มีลูกพร้อมตีโอ้เปิดไว้เก้าหมื่น ทั้งแม่ทั้งลูกวะครับ แยกบ่ครับ อันง่วอยู่มาหาคือกัน อันขอเบอร์นะครับหายังอยู่ หามีผู้เป็นสนใจ ศูนย์แปดห้า เจ็ดหกสอง แปดหนึ่งหนึ่ง ห้าครับผมห้อยยังนะครับ ห้อยจอนโอ้ง่วโค้งสร้างดีครับง่วงงามสีแดงมดทั้งสามตัวสี่ตัวพุ่นลูกมัน ลูกก็อยู่หันเนาะครับลูกก็โค้งสร้างดีแข้งขาใหญ่เนื้อหนังหลาย เอาลองเบิ่งครับผู้ใดสนใจติดต่องัวอยู่มาหาครับเพิ่นก็ส่งตามกติกานี่ละเนาะครับเนาะ นี่ครับอีกตัวงัว โค้งสร้างดี โค้งสร้างใหญ่ ตัวมันนี้มีแต่งัวแดงครับงัวมีแต่งัวแดงเลยพุ่น พุ่น โอ้ขออนุญาตงัวอยู่ไสครับนี่
งัวโยนบ้านหนองโทนตำบลแค่ใหญ่ครับ
โอ้ตำบลแค้นใหญ่
แม่น
แค้นใหญ่อันบ้านเฮานี่เนาะ
ครับใช่ไหมห้องละเอียดนี่ครับ
ร้อยเอ็ดนี่เนาะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกเปิดไปแล้วมันได้ครับ
แม่จะได้แสนเด็ดครับคุยได้ครับ
แสนเอ็ดคุยกันได้เนาะครับเนาะหางัวยังอยู่เพิ่นกับบริการส่งอันขอเบอร์นะครับ
ครับครับครับ แม่นแม่นครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่ง
ห้าห้า
ห้าห้า
ครับ
ห้อยยังครับ
หอยเลือดครับ
ห้อยเลิศอยู่บ้านแค้นใหญ่นี่เนาะครับตำบลบ้านหนองโทนตำบลแค้นใหญ่เพิ่นกับส่งเนาะ
เออน้องโทน บ้านน้องโทนครับน้องโทนตำบลแค่ใหญ่ครับ แม่ก็มีมีท้องเหรอครับสองเดือนเหรอ
โอ้แม่ติดท้องลูกยังครับในท้อง
มีท้อง ลูกสามหนึ่งเอเช่ครับน้องเช่ของสามหนึ่งครับ
โอ้ เอเทียสามหนึ่งเนาะครับเนาะลูกตอนนี้จักจักเดือนแล้วลูก
ลูกมัน ห้าหกเดือนประมาณครับ
ห้าหกเดือนประมาณนี้เนาะนี่นี่
ประมาณ ลูกแรกครับ
เบิ่งลูกลูกแรกแม่ให้ลูกใจลูกงามนะครับสีมาเต็มเลย
งามครับงามครับ
โค้งสร้างดีสีมาเต็ม
นี่ครับ
ลูก
ได้ครับคุยกันได้
คุยกันได้เพิ่นว่าผู้ใดสนใจลูกกับลูกแม่นี่แหละครับ เบิ่งเนาะครับเนาะขอบคุณครับชมบรรยากาศเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ขอเป็นคลิปเปิดเนาะครับตลาดเพิ่นกับหัวตะเปิดครับตลาด ชมพู่บุตรบ้านหนองแก่นะครับเพิ่นก็เปิดวันเสาร์ปิดไปหลายเดือนครับสถานการณ์โควิดตอนนี้เพิ่นก็กลับมาเปิดอีกเทื่อ ยังได้ก็ฝากทุกท่านเนาะครับฝากติดตามฝากกดไลค์เขาพอได้มาเบิ่งบรรยากาศครับแล้วทาย ง่วมื้อนี้ก็ได้เบิ่งบรรยากาศก็สิมีคลิปดีๆมาฝากทุกท่านเนาะครับเนาะกับช่อง Rahu Channel ก็ฝากทุกท่านกดไลค์กด subscribe ให้นำเนาะครับ ไอ้จังใดก็มาอัปเดตราคาเพิ่นว่าง่วมื้อนี้บ่ทันหลายพะนะแต่ว่าผมก็เบิ่งว่าหลายคักแล้วล่ะเพิ่นว่ายังสิเข้ามา มันเป็นนัดแรกง่วก็เลยบ่หลายปานใดครับเอาสำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ฝากขอบคุณและสวัสดีครับ มีแตะง่วเลยครับอยู่นี่กล้วยเพิ่นก็หลายเลยครับคุณกล้วยเพิ่น คุณ คุณกล้วยเพิ่นก็หลายครับ คุณครับ อาผู้ใดมักนะครับตลาดบ้านหนองแก่ชมพู่บุตรนี่แหละครับ